ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับผมวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ AirPods นะครับของผมเนี่ยจะเป็น AirPods Gen 1 Gen 2 นะตัวเนี้ยนะครับผมใช้มาประมาณ 3 ปีแล้วนะครับผมนะครับก็อาการนะครับอาการก็คือตอนเนี้ย เสียบหูฟังแล้วก็ใช้งานเนี่ยได้ประมาณ 40 นาทีนะครับไม่น่าจะเกินเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้น low battery เลยดับไปเลยนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ผมใช้งานอยู่นะอยู่ได้ นานมากนะครับ เป็นวันนะครับ standby เนี่ยแต่ตอนนี้มันไม่ถึงแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยจะซื้อใหม่ก็เสียดายนะครับก็เลยอ่ะพอดีว่าไปเห็นแบตเตอรี่นะครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ย นะครับก็เลยไปสั่งมานะก้อนหนึ่งประมาณ 80 บาทนะครับผมไม่น่าจะเกินนี้นะครับ2ก้อนก็160นะครับผมนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้งานในการเปลี่ยนนะครับก็จะมีปากกานะปากกาจับหูฟังเนี่ยก็จะมีหลายแบบอันนี้คือผมเลือกใช้เป็นแบบนี้นะ ก็กะว่าเอาไว้เปลี่ยนไว้ใช้นะครับผมนะครับหรือว่าจะเป็นแบบปากกาแบบหนีบธรรมดาก็ได้นะที่เป็นแบบหนีบชิ้นงานที่เป็นเดี๋ยวผมหยิบให้ดู เนี่ยครับหรือว่าจะเป็นปากกาหนีบชิ้นงานปกติก็ได้นะเนี่ยครับอย่างเงี้ย นะครับก็ได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบบของผมก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีกาวครับ เป็นกาวนะ B7000 นะครับผมนะครับเนื้อจะคล้ายๆกาวยางนะครับผมโอเคแล้วอุปกรณ์ต่อมาที่ต้องใช้ก็คือ tweezer ครับ tweezer คือปากคีบแบบนี้เนาะนะครับต่อมาก็จะเป็นหัวแร้งนะหัวแร้งก็จะเป็นตัวนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่นะถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นหัวแร้งธรรมดาก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเป็น hot air ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นของเก่าทั้งหมดที่ผมแบบใช้งานมานานมากแล้วนะก็ถ้าใครไม่มี hot air ก็ใช้เป็น ไดร์เป่าผมก็ได้นะประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการแบบว่า ร้อนจัดๆนะครับต้องการแค่แบบให้ตัวเนื้อกาวที่ติดอยู่ที่ ในส่วนของ ตัวฝาปิดแบตเตอรี่ตรงนี้ให้มันคลายตัวเท่านั้นเองนะครับกาวเนี่ยมันจะติดอยู่บริเวณฝาปิดตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะทำให้ตัวกาวมันให้ตัวนะครับแล้วเราจะได้ดึงหรือว่าเปิดฝาปิดออกมาได้นะครับผมนะครับเนี่ยตัวฝาปิดเขาก็จะมีเหมือนกับแง่งๆอยู่แล้วเราสามารถดึงได้แต่ตอนนี้มันดึงไม่ออกหรอกครับเพราะว่ามันยังแน่นอยู่นะเดี๋ยวเราจะเป่าออกมานะครับผมนะครับโอเคล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้อง วัดแบตเตอรี่ก่อนนะไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วแบตเสียนะครับใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยววัดดูก่อนว่าแบตเตอรี่ใช้งานได้เปล่านะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะวัดนะอันนี้ก็เป็นขั้วลบอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ 3.899 3.9 เห็นไหมนะครับผมก็ถือว่าแบตเตอรี่มีไฟอยู่พอสมควรนะครับ 3.9 ก็น่าจะประมาณสัก 80% นะครับ เพราะเต็มเนี่ยมันจะ 4.2 นะแล้วถ้าหมดเลยก็เดี๋ยวประมาณ 3.5 3.4 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของแบตเตอรี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่เราจะถอดนะต้องใช้ hot air นะหรือว่าลมร้อนนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะครับผมเป่าในส่วนของตรงนี้ก่อนนะนี่ครับ ด้านข้างๆนะครับผมจะใช้เป็นปากกาตัวนี้จับนะถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นปากกาแบบที่เป็น แบบนี้ก็ได้นะครับผมนะครับแล้วแต่ว่าใครจะมีนะครับหรือว่าไม่มีก็ใช้มือจับก็ได้นะครับถ้ามีก็จะทำงานสะดวกขึ้นมานิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นข้างขวาเนาะก็จะหนีบเข้าไปแบบนี้ นะครับเนี่ยเขาก็จะจับให้เรานะครับแล้วเราก็เป่าตรงนี้นะ ครับลมที่ใช้ก็ไม่ต้องแรงมากนะครับไม่ต้องร้อนมากนะครับ ประมาณนี้ นะครับปรับอ่อนๆเลยนะครับ เป่าไปรอบๆนะครับรอบๆตัวฐานตรงนี้นะเพื่อที่เราจะทำให้กาวเขาให้ตัวนะครับ กาวที่เขาติดมันจะเป็นคล้ายๆกาวยางอ่ะ พอมันมีความร้อนหรือว่าอะไรหน่อยนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันจะทำให้ถอดง่ายนะครับ เพราะไม่งั้นเราไปดึงไม่ออกนะครับ โอเคครับ ลองดูนะอันนี้ก็เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวลองสะกิดดูก่อนว่าจะออกไหมนะครับ ให้เราเปิดจากฝั่งด้านที่เป็นหูฟังหันเข้าหาตัวแบบนี้นะครับ โอเคออกแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับออกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ใช้ tweezer นะ นี่ครับ tweezer แงบออกมานะครับ ตอนนี้ออกแล้วนะครับ ผมใช้แบบนี้นะใช้แบบนี้นะครับแล้วก็สไลด์เข้าไปนะมันก็จะไป ดึงออกมานะครับนี่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปงัดให้เปลืองแรงหรือว่าไปแงะมันนะครับผม ทำงานง่ายหน่อย นะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นยางเลยนะเห็นไหม ตรงนี้ นะครับจะเป็นยาง เราสามารถดึงออกมาได้นะครับเนี่ย ยางก็จะติดอยู่ บริเวณตัวจุกปิดนะครับ เนี่ยเราก็ค่อยๆแงะเอายางออกต้องเอาออกให้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะเอาออกได้นะเวลาเรา ใส่ กาวใหม่เข้าไปครับมันจะได้ไปแทนที่ของเดิมนะ จะได้กันน้ำกันอะไรได้ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเนี่ยครับ ตอนนี้ฝาเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แงะไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการบัดกรี ตัว ขั้วลบตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีขั้วลบก็คือเป็นเนี่ยขั้วตรงนี้ครับ ที่มันโผล่ขึ้นมาก็เป็นขั้วตัวนี้นะเนี่ยครับ เห็นไหมเดี๋ยวก่อน เนี่ยครับขั้วตัวนี้นะครับ ที่มันโผล่ขึ้นมาข้างบนนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นขั้วตรงนี้นะเนี่ย ที่เราเห็นอยู่ ที่เป็นทองเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คือเป็นขั้วข้างบนที่มันโผล่ขึ้นมานะเดี๋ยว ต่อมาเราต้องใช้เทปกันความร้อนนะพันรอบๆนะเพื่อ เราใช้เวลาที่เราใช้หัวแรงเนี่ยมันจะได้ป้องกันนะครับ เทปก็มีเป็นม้วนแบบนี้ครับเทปกันความร้อนนะหรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นฟอยล์ก็ได้นะฟอยล์อลูมิเนียมนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็อันนี้เป็นเทคนิคผมเองนะผมจะใช้อันนี้นะ ในการแต้ม ตะกั่วลงไปก่อนนะครับนิดนึงนะ นิดเดียวพอนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ จี้เข้าไปที่ ตัวAirPods ของเรานะเดี๋ยวผมติดเทปอีกสักนิดนึงนะครับ โอเคออกแล้วนะครับ นี่ครับขั้วลบกระเด้งมาแล้วนะครับ คือถ้าจี้ไปนิดเดียวมีน้ำยาประสานติดไปนิดนึงครับมันจะออกมาแบบนี้เลยนะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นขั้วลบนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะต้องถอดขั้วบวกนะครับก็คือฝั่งของที่เป็นแจ็คเนี่ยมันจะติดอยู่กับขั้วบวกนะเดี๋ยวผม ขออนุญาต พับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยเปิดให้ดูเนี่ยขั้วมันจะอยู่ข้างใน นะครับที่เป็นสีเงินเงินอีกชั้นหนึ่งครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาตรงนี้ นะครับอันนี้คือขั้วลบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะ อีกด้านหลังนะครับด้านหลังของตัวแจ็คตัวนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ให้เราพลิก นะครับ เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมตั้งหลักให้ใหม่เมื่อกี้เราถอดขั้วลบแบบนี้นะครับพอขั้วลบตรงนี้หลุดมาแล้วนะครับให้เราพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับพลิกด้านหนึ่งตลบขึ้นมานะมันจะมีอีกขั้วหนึ่งอยู่ข้างล่างเห็นไหม เดี๋ยว ผมเอาเทป ติดตัวซะหน่อย นะครับ ในนี้เดี๋ยวผมติดกันขั้วลบไว้ก่อนนะกันมันช็อตกันนะครับ นะครับจะเห็น ขั้วบวกนะครับ อยู่ที่ฝาตรงนี้นะเห็นไหม ข้างบนตรงนี้เล็กๆตรงนี้ครับ เมื่อกี้เราติดเมื่อกี้มันจะพับเป็นแบบนี้นะนี่พับแบบนี้นะครับ เราพลิกด้านหลังมานะครับมันจะมีขั้วอยู่นะครับอันนี้ง่ายครับอันนี้ให้เราจี้ไปเลยนะครับแล้วก็เอาปากคีบ นะครับสะกิดออกมาได้เลยนะครับ จี้ออกมานะ จี้ที่ตัวขั้วบวกนะแล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับมันก็จะหลุดนี่ตอนนี้หลุดแล้ว นะครับหลุดแล้ว นะครับเนี่ยครับ พอเราถอดขั้วออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะหลุดแล้วนะครับเห็นไหม ว่าขั้วที่หน้าสัมผัสตรงสายแพรตรงนี้กับขั้วบวกเนี่ยมันหลุดออกจากกันแล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องถอดดึงแบตออกมานะครับวิธีการดึงแบตออกมาก็ไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวบอกให้นะครับ เราก็เขี่ยยางออกก่อนนะ ยางที่ติดอยู่ตอนแรกที่เราถอดมันอยู่ข้างในเนี่ยมันยังไม่ออกไม่หมดนะครับเดี๋ยวเวลาเราถอด แบตมันจะไปติดนะครับจะถอดยากนะครับ เขี่ยมาให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวยางเขาจะอยู่แบบนี้นะครับเขาจะอยู่รอบๆแบตนะครับ เขี่ยมาให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาแบตเตอรี่ออกนะครับผมนะครับแบตเตอรี่เนี่ย เวลาที่เราเอาออกนะครับจะสังเกตนิดนึงนะครับผมให้จุดสังเกตนิดนึงก็คือว่าเราเปิดตรงนี้ขึ้นมานะเปิดขั้วขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะมีรูเล็กๆอยู่ด้านมุมเนี้ยไม่รู้ว่ากล้องแพนเห็นไหมนะมันจะมีรูเล็กๆตรงนี้สองฝั่งนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับให้เราเอาปากคีบนะหรือว่าสวิสเซอร์มางอนะให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ไปหนีบแบตขึ้นมานะครับแต่ก่อนจะหนีบเนี่ยมันจะไม่ออกนะเราต้องเป่าก่อน คือเราต้องเป่าตัว ปอกด้านข้างตรงเนี้ยนะครับให้มันมีความร้อนนิดนึงนะครับเพื่อจะให้พลาสติกมันให้ตัวนะแล้วเราก็ดึงแบตออกมานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ใช้ hot air เหมือนเดิมครับ เป่านะครับ เป่ารอบๆตัวแบตนะครับ เป่าไปเลยนะครับ เป่าไปเลยนะครับ พอจับดูแบบเริ่มอุ่นๆนิดนึงร้อนๆนิดนึงอ่ะก็พอนะครับ ไม่ต้องแบบว่าเอาให้พลาสติกละลายนะเดี๋ยวมันจะเสียของนะครับ hot air ก็ปรับเบาสุดเลยนะครับหรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับเป่าเอา ใส่หัว เป่าที่เอาไว้รีดผมครับมันก็จะใช้ได้เหมือนกัน โอเคผมว่าน่าจะได้แล้วมันเริ่มร้อนแล้ว นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาปากคีบที่เราดัดไว้แบบนี้นะมางัดออกนะครับ อ่ะอย่างนี้นะจับแบบนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยมันจะมีรูเล็กๆนะ อยู่ตรงนี้นะครับก็หนีบแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะ ลองข้างหนึ่งดูก่อนก็ได้ครับ ถ้าปากคีบมันใหญ่ไปนะอย่างนี้นะแล้วก็ สไลด์ขึ้นมาเลยนะครับ มันจะแน่นนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่เคยถอดนะครับ นี่ครับ แน่นอยู่นะ ออกแล้วนะครับ ค่อยๆดึงนะเนี่ยพอเราเกี่ยวปุ๊บแบตมันจะออกมาแล้วเห็นไหมแบตออกมาแล้วนะ นิดนึงออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ มันจะแน่นนิดนึงครับต้องค่อยๆถอดนะ ครับเนี่ยออกมาแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นตัวแบตเตอรี่นะออกมาแล้วนะครับ แต่เราก็ดึงออกมาเลยนะครับผมนะครับ จำลายนิดนึงนะ เส้นที่หูฟังตรงนี้นะครับ ลายตรงนี้มันต้องตรงกันนะครับผมนะครับจำลายให้ดีก็คือว่าตัวขั้วลบเนี่ยต้องหัน ออกมาทางด้านล่างของหูฟังนะตรงข้ามกับรูหูฟังตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับแล้วก็เวลาใส่แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมนะจำให้ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมาเราก็ดึงเลยครับดึงออกมาได้เลยนะ มันจะแน่นนิดนึง ค่อยๆดึงออกมานะครับป๊าด อึ๊บเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะที่เราถอดออกมาแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นแบตเดิมก่อนนะนี่ครับเดี๋ยวผม ให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับ แบตเดิมที่มันหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้คือเสื่อมแล้วนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะใส่แบตใหม่เข้าไปนะครับแบตใหม่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะให้เราพับใส่แพรแบบนี้นะ ให้ขั้วลบมันมาอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกเขานะ ครับแล้วก็ใส่เข้าไปแนวเดิมเลยนะเมื่อกี้เราวางตำแหน่งไหนเมื่อกี้เราวางแบบนี้นะ แล้วก็ขั้วลบหันลงใช่ไหมขั้วลบเราหันลงนะครับ เราจับให้ได้แนวเดิมนะครับขั้วลบหันลงแบบนี้นะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ เกียร์ยางเกียร์อะไรออกนะครับของเก่านะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับ ครับจากนั้นเราก็ดันเข้าไปเลยนะเราก็ดันตรงนี้เข้าไปนะครับ ค่อยๆดันนะครับดันเวลาดันนะครับอย่าไปดันที่ตัวขั้วนะเนี่ยครับ มันจะมีในส่วนของขั้วบวกนะครับที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะอย่าไปดันตรงนี้นะให้ดันที่ฐานมันนะครับ ดันที่ฐานมันเข้าไปแบบนี้นะครับ มันดันง่ายนะมันไม่ได้ดันยากนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็หมุนให้มัน เขาเรียกอะไรให้มันตรงนะครับ ตรงตำแหน่งนิดนึงนะเวลาเราเชื่อมมันจะได้ง่ายนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ค่อยๆใส่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้นะนี่ครับ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็เราเลื่อนได้นะ เลื่อนใส่แพรอะไรให้มันใกล้เคียงกันได้นะครับ นี่ครับแล้วตอนนี้ตอนที่เราดันเข้าไปแล้วนะครับอันนี้คือสุดแล้วนะดันไม่ลงแล้วนะครับ เราก็พลิกขั้วบวกนะขึ้นมานะเดี๋ยวอันนี้ขั้วลบนะเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปยุ่งเขานะขั้วลบ เราก็พลิกขั้วบวกขึ้นมานะครับตรงนี้พลิกขึ้นมาเพื่อที่เราจะเชื่อม นะครับติดกับตัวขั้วบวกที่ใส่แพรตรงนี้นะก็ใส่ ปากกาไว้เหมือนเดิมนะจะได้ทำงานง่ายๆนะครับ แบบนี้ นะครับแล้วเราก็ปัดกีนะครับปัดกีเหมือนเดิมเลยนะครับ ปัดกีผมจะใช้ตะกั่วนิดนึงนะไปเลี้ยงตรงขั้วไว้นิดนึงนะครับ ปัดกีตรงเห็นไหม เห็น ปัดกีตรงขั้วที่แบตก่อนนะครับ ขั้วที่แบตเนาะ นิดเดียวพอนะครับติดแล้วนะครับแล้วก็ปะคีบนะ ทำแบบนี้นะครับ เชื่อม ตัวแบตกับตัวสายแพรเข้าหากันแล้วก็หนีบไว้อย่างนี้นะครับแค่นี้ก็ติดแล้วครับ อันนี้คือเสียบไปขั้วแล้วนะขั้วบวกนะนะครับติดแล้ว ตอนนี้ขั้วบวกเราติดแล้วนะครับ เราก็ปลดตรงขั้วลบออกมานะครับแบบนี้นะ แล้วก็ตลบตรงนี้ลงมานะครับเหมือนเดิมนะครับ ตลบสายแพรลงมานะครับเพื่อที่เราจะเชื่อมขั้วลบนะครับต่อมานะ นี่ครับ แล้วก็ ตลบขั้วลบไปเหมือนเดิมนะครับ ขั้วลบจะอยู่แบบนี้นะ จะอยู่แบบนี้นะครับเห็นไหมฝามันบังนะขั้วลบจะอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมขั้วลบติดกลับไปเหมือนเดิมนะ ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะแต้มในส่วนของตะกั่วเข้าไปก่อนหรือว่าเราแต้มตัวน้ำยาฟักเป็นฟักประสานไว้ก็ได้ครับนิดนึงนะ ที่ตัวข้างใต้นะนิดเดียวพอนะครับ ผมอาจจะเชื่อมตะกั่วเข้าไปข้างหลังก็แบบนิดนึง แค่นี้นะครับ แล้วก็ เชื่อมกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเชื่อมขั้วลบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะเดี๋ยวต้องจัดให้ดีก่อน ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แค่นี้ครับกดไว้ก่อนนะครับให้มันอยู่นะ โอเคตอนนี้ก็ ติดแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลอง test ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลอง test ดูก่อนนะครับก็ประกบเข้าไปแบบนี้เนาะ ตอนนี้ขึ้นหมดแล้วนะครับ ลอง test ดูนะครับ ใส่สองข้างเหมือนเดิมนะแล้วก็ถอดออก โอเคนะจะเห็นได้ว่าข้างขวาตอนนี้ชาร์จอยู่นะเห็นไหม ชาร์จอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเนี่ยครับข้างขวาเนี่ยชาร์จอยู่นะเห็นไหม นะครับโอเคนะครับก็แสดงว่าแบต 3.9 โวลต์ก็ประมาณ 80% นะครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปหยอดกาวติดตัวข้างล่างนี้ให้มันล็อกนะครับผมนะครับโอเคครับเราก็ใส่ปากกาเหมือนเดิมนะผมชอบใส่ปากกานะมันจับงานง่ายดีนะครับแล้วก็ใช้กาวเบอร์นี้นะ B7000 นะเนื้อจะเหมือนกาวยางนะกลิ่นใช่เลยอ่ะกลิ่นเป็นกาวยางเลยครับนะครับหยอดไปเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ หยอดไปที่เดิมเลยนะครับ หยอดไปแบบปิ่มๆนะนิดนึงนะครับไม่ต้องแบบท่วมออกมาล้นนะครับเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะครับ แล้วก็ ประกบฝาเข้าไปเหมือนเดิมนะ เนี่ยประกบฝาเข้าไปเหมือนเดิม นะครับประกบฝาเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนประกบนะครับ ลายของหูฟังนะครับกับลายตรง ขีดจะเห็นขีดบนล่างให้มันขนานกันนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แค่นี้ นะครับ มันต้องขนานกันนะมันปรับได้นะครับ เดี๋ยวรอแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ดอีกรอบนะครับ โอเคก็จะอยู่ในแนวตรงนี้นะเห็นไหม ข้างบนกับข้างล่างนะครับให้ขนานกับตัว ฝาปิดเส้นของฝาปิดนะครับผมนะครับแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอา เทปเนี่ยติดไว้นะครับเอาเทปติดไว้เพื่อไม่ให้มันขยับนะสักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ครับแล้วค่อยเอามาใช้ครับ เพราะเมื่อกี้เราเทสมันใช้ได้แล้วแหละ ติดกลับไปแค่นี้ครับแล้วก็ทิ้งไว้เลยครับก็เรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวผมไปทำอีกข้างนึงนะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะครับก็เรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเทสให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เห็นไหมอ่ะ นะครับเนี่ยครับขึ้นอยู่นะ ถ้าเราดึงออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นบอกว่าอันนี้ข้างขวาชาร์จอยู่ข้างซ้ายนะครับไม่ได้ชาร์จเนาะนะครับดึงมาก็คือ เนี่ยครับเรียบร้อยใช้งานได้ปกติแล้วครับนะครับก็ นะครับ สวยงามเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็ลองดูนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่ใช้ AirPods เหมือนของผมตัวนี้นะแบบนี้เลยนะครับรุ่นนี้เลยนะแล้วแบตมันเสื่อมนะก็ไปซื้อแบตกันมาเปลี่ยนเองได้นะครับแต่ระวังแค่ตอนเราดึงแบตแค่นั้นเองเพราะมันจะแน่นนิดนึงนะครับแล้วก็ วิธีการเปลี่ยนก็ตามคลิปข้างต้นเลยนะครับผม ครับก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็สวยงามเหมือนเดิมทีเดียวนะครับแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยนะเพราะว่าค่าเปลี่ยนแบตก็ไม่กี่บาทเองนะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่เจอปัญหาเหมือนผมนะก็คือแบต iPod ใช้ได้ไม่ค่อยนานนะครับก็คือเสื่อมแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ออกมานี่เป็นของเก่านะครับเปลี่ยนอันใหม่เข้าไปแล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมยาวๆเลยนะครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันบ้างนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวไงคลิปหน้าครับถ้ามีทริคอะไรเด็ดๆหรือว่าเทคนิคอะไรดีๆผมก็จะมาแชร์ให้ชมกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ